สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับฟ้าแล้วก็พี่บิวนะคะ ที่คิงคองบิ๊กคาร์นะคะ สมุทรสาครนะคะ ติดกับแมคโครสมุทรสาครนะคะ วันนี้นะคะฟ้าพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาดูรถตอนเดียวนะคะ หรือว่ารถคอก แล้วก็มีตู้ทึบนะคะ แล้วก็มีตู้เย็นด้วยนะคะ วันนี้นะคะ พามาดูกันหลาย ๆ คันเลยนะคะ เริ่มกันคันแรกเลยค่ะ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะครับวันที่ 13 นะครับกุมภาพันธ์นะวันอาทิตย์นะครับ พรุ่งนี้วันที่ 14 วาเลนไทน์นะครับใครที่ ไม่รู้จะไปไหนนะครับแวะเวียนมาหาเราได้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับสำหรับลูกค้าที่จะออกรถนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่มีทะเบียนสมรสนะครับทางร้านเรามีโปรโมชั่นนะครับให้ไปพักนะครับ ที่ หัวหินนะครับโรงแรม5ดาวนะครับฟรีนะครับ1คืนนะครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับสำหรับคู่รักที่มี ทะเบียนสมรสนะครับใครที่อยากได้ก็รีบๆเลยนะฮะรีบออกรถให้ทันก่อนสิ้นเดือนนะครับรับไปเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรถกันดีกว่านะครับว่ามีรถอะไรกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ นะครับพามาดูกันนะฮะมีทั้งหมด5คันเลยทีเดียวนะครับสำหรับรถทำมาหากินนะครับ นะรถคอกนะครับรถตู้ทึบแล้วก็รถตู้เย็นเนาะ เริ่มแรกกันคันนี้เลยดีกว่านะครับคันนี้เป็น Toyota Hilux Revo นะครับเครื่องยนต์ 2,800 cc นะครับเครื่องยนต์ 2,800 cc คันนี้เป็นรถปี 2018 นะครับโฉมหน้าจะได้เป็นแบบนี้นะครับคือโฉมแรก ของ Revo นั่นเองนะครับ สภาพรวมๆก็ยังสวยอยู่นะครับ สำหรับช่วงล่างนะครับล้อนะยังเป็นล้อกระทะอยู่นะครับล้อกระทะนะครับ นี่นะฮะด้านนอกนะครับ ล้อหลังก็เดิมอยู่นะครับ นะคอกอันนี้ร้านเรามาใส่ให้นะครับ นะช่วงล่างยังไม่ได้ทำอะไรนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ นี่นะฮะเพลานะครับแหนบโช้คนะครับ อันนี้ก็เป็นภายนอกของเขานะครับ รวมๆก็ยังสวยอยู่นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ปี 2018 นะกุญแจได้เป็นรีโมทแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูภายในกันสักหน่อยนะครับ คันนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ บอกเลยนะราคาไม่แพงนะครับ คันนี้ขายกันอยู่แค่ 489,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ Revo เครื่อง 2,800 ซีซีนะครับ เครื่องยนต์ กำลังเหลือๆนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ มีที่พักแขนนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ มีโหมดการขับขี่ให้เลือกนะครับ 2 แบบนะ Eco กับ Power นะครับ เกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับ ไม่เยอะนะครับคันนี้นะ วิ่งอยู่ ที่ 118,000 นะครับสำหรับรถ วิ่งงานนะครับ ไมล์ประมาณ 100,000 นะ ถือว่าไม่เยอะนะครับสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับ รถปี 2018 ก็โอเคนะฮะ ปีละประมาณเกือบ 50,000 ละกันนะครับ นะรวมๆก็สวยนะครับ ได้เบาะหนังนะคันนี้เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ อ่ะโอเค เราไปดูคันอื่นกันต่อนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับ กดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะฮะ ฝากแชร์ไปกลุ่มนะครับ ที่เกี่ยวกับรถนะฮะ นะครับ ขอบคุณมากๆนะหรือว่าแชร์ไปหน้าเฟซส่วนตัวก็ได้นะครับเผื่อมี เพื่อนมีพี่มีญาตินะครับ มองหารถทำกินนะครับรถเอาไปวิ่งงานนะครับ เบื่องานประจำนะครับ อยากไปวิ่งงาน ชิวๆใช้ชีวิตบนท้องถนนนะครับ เต็มที่ก็ปวดหัวกับรถติดก็แค่นั้นนะครับ นะอ่ะไปดูกันต่อดีกว่านะฮะคันถัดไปนะครับคันนี้เป็น Isuzu D-Max เครื่อง 3,000 นะครับ เป็นรถปี 2019 นะคันนี้ก็สวยๆเดิมๆเช่นกันนะครับ คันนี้เป็นโฉมหน้า All New Blue Power นะครับนี่นะฮะสำหรับด้านหน้านะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะรุ่น S นะครับ ช่วงล่างเดิมนะครับล้อหน้าล้อหลังเดิมนะครับ ในส่วนของช่วงล่างนะครับ นะฮะแหนบนะครับแหนบ ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับแม็กยางอะไหล่ล้อยางอะไหล่นะฮะ นะครับ การท้ายตอนแรกใส่คอกเตี้ยไว้นะครับ สูงประมาณหัวเก๋งนะอันนี้เราถอดออกนะครับ ก็ รอเจ้าของคนใหม่นะครับ อยากได้ตู้ทึบนะครับ หรือว่าคอก แจ้งได้นะครับ เดี๋ยวเฮียเราเสกให้นะครับ เอาสูง1.80 เมตรหรือ2เมตร10นะครับ แจ้งได้นะ ไม่บวกราคาเพิ่มนะครับสำหรับ คันนี้นะครับ ถ้าใส่คอกใส่ตู้อย่างเดียวนะฮะ แต่ถ้าอยากเปลี่ยนล้อนะครับล้อกระทะเพลาลอยนู่นนี่นั่นก็ไว้คุย รายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ นี่ก็เป็นภายในของเขานะครับ ก็ ปรับไฟฟ้านะครับ กระจกนะฮะ นะครับนี่ในส่วนของเบาะนะเป็นสีเทาอ่อนๆนะครับเทาอ่อนๆนะครับพวงมาลัยนะชุดเครื่องเล่นแอร์นะครับ เกียร์ 5 สปีดนะครับ คันนี้ไมล์ อยู่ที่ 36,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ วิ่งไม่เยอะนะครับสำหรับคันนี้นะ ปี 19 ไมล์ 36,000 นะครับ นะสนใจก็ลองมาดูมาชมนะครับสำหรับ FC นะฮะ แบรนด์ Isuzu นะครับ หัวเดียวนะคันนี้ก็ น่าใช้นะครับ วิ่งงานทุกคงทุกของสบายนะครับ เครื่อง 3,000 นะครับ ไปดูกันต่อนะฮะคันถัดไป คันนี้ Toyota Hilux Revo 2.4 Entry นะครับ รถปี 2021 กันเลยทีเดียวนะครับ บอกเลยว่าใหม่มากๆนะครับคันนี้นะ ได้โฉมหน้าใหม่ๆนะครับ หน้าแบบนี้แท้จากศูนย์นะครับ รอๆกันเลยนะฮะ พร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ คู่หน้านะครับ เห็นไหมสติกเกอร์ยางยังแปะอยู่เลยนะครับ ไม่ได้วิ่งไปไหนนะ วิ่งอยู่ในร้านอย่างเดียวนะครับ นะในส่วนของด้านหลังนะครับคันนี้ก็ใส่เป็น คอกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะสูงน่าจะ1.80 เมตรนะครับ นะล้อหลังเป็นล้อกระทะนะครับ ยาง มิชลิน XCD นะครับ ยางใหม่นะยางใหม่นะครับ อันนี้ยางปี 2020 นะครับ ยางใหม่ๆเลยนะวิ่งยาวๆนะครับ ก็เพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่นะสำหรับยางนะครับ ช่วงล่างนะ มีการเสริมแหนบทำโช้คมานะครับ อันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดู ภายในกันบ้างนะ ภายในคันนี้วิ่งเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ราคาเนาะ คันนี้เครื่อง 2,400 นะครับ ราคาอยู่ที่ 529,000 บาทเท่านั้นนะครับ 529,000 บาทนะ นี่กระจกใส่ปิ๊งเลย เมื่อกี้นึกว่าลืมปิดกระจกนะครับ นี่ปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ กระจก ด้านข้างนะครับ ไฟฟ้านะฮะ นี่นะครับพวงมาลัยนะเบาะนะครับ อันนี้ไม่มีที่พักแขนนะครับ แต่ก็สะดวกดีนะ บางคนชอบนอนในรถนะครับ เอาเบรกมือลงเนี่ยนอนเล่นได้เลยนะ สบายๆนะครับ ปูที่นอนหน่อย นะครับ นะแล้วก็ พอเป็น Toyota โฉมใหม่เนี่ยเขาจะให้หน้าจอคุณมาเลยนะฮะจากศูนย์นะครับ ไม่ต้องไปติดตั้งเสริมนะครับ จากร้านด้านนอกนะครับ อันนี้เขามีให้มาเลยนะ ก็ ใช้งานสะดวกสบายเลยนะครับ เกียร์ 6 สปีดนะสำหรับ Hilux Revo โฉมปี 2020 นะครับ คันนี้วิ่งอยู่ที่ 44,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ 44,000 กิโลเมตรนะ รถปี 2021 นะครับ คันนี้ก็ เป็นรถที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Revo คอกนะคันนี้นะครับ 529,000 บาท ใครที่อยากจะทำเพลาลอยเพิ่มนะครับ ก็ คุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับนะขอบวกเพิ่มนะฮะ จากราคารถนะครับนะบวกเท่าไหร่ก็ไว้คุยกันนะครับ เดี๋ยวคันถัดไปนะฮะคันนี้ ต้องบอกว่า จะเรียกว่าไฮบริด ดีไหมนะฮะจริงๆก็เป็นกระบะแคปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ใส่ตู้นะครับ ตู้ทึบนะครับ ก็จะเป็นรถบ้านก็ได้นะครับ เอาตู้ทึบลงนะก็วิ่งใช้งานส่วนตัวนะครับ หรือว่าจะวิ่งเชิงพาณิชย์วิ่งร่วมก็ได้เช่นกันนะครับ นะคันนี้ก็มีจดทะเบียนลงเล่มไปแล้วนะครับ นะก็ไม่เอาตู้ก็ถอดลงนะครับ เดี๋ยวทางร้านเราจัดการให้นะครับ สำหรับตัวเล่มเอกสารเนาะจะได้ไม่ติดปัญหานะครับ เวลา ขับขี่คุณตำรวจตรวจนะฮะ อ่ะดูกันต่อดีกว่านะครับสำหรับด้านหน้านะครับนี่อันนี้เป็น Revo โฉม generation ที่2นะครับ หรือเขาเรียกกันหน้าล็อกโคนั่นเองนะครับ บางท่านก็เรียกกันหน้าหล่อนะฮะ ด้านหน้านะครับใส่แม็กแล้วนะครับ มีแม็กมานะครับสำหรับด้านหน้านะด้านท้ายก็ใส่แม็กนะครับยางปีนี่เลย 2021 นะครับยางปีใหม่ๆนะครับกระจกข้างโครเมียมไฟเลี้ยวในตัวนะครับ คันนี้เป็นรุ่น 2.4 Z Edition นะครับ 2.4 เดี๋ยวนะผมจำรุ่นไม่ได้แล้วว่ารุ่นอะไรนะฮะไว้เดี๋ยวดูที่เอกสารอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมบอกนะในรถนะครับแป๊บเดียว นะครับ ด้านท้ายใส่เป็นตู้สูง1.80 เมตรนะครับสำหรับ Revo Cab คันนี้นะ เราไปดูภายในกันดีกว่านะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ สอบถามพูดคุยกันได้นะครับนะสอบถามพูดคุยกันได้นะฮะ นี่นะครับ ภายในนะครับ คันนี้ก็วิ่งไม่เยอะเช่นกันนะครับ ไมล์ 44,000นะฮะ ไมล์ 44,000นะครับ คันนี้รุ่น 2.4 J Plus นะครับ 2.4 J Plus นะครับสำหรับ Revo Z Edition คันนี้นะครับ นะ นี่นะฮะวิทยุเครื่องเล่นจะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับโฉม Generation ที่ 2 นะครับ วิทยุจะเปลี่ยนไปก็ต่อเมื่อเป็นตัวท็อปตัว G นะฮะจะได้เป็นจอ สัมผัสนะครับอันนี้ยังไม่ถึงนะก็ใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับ เกียร์ก็เป็น 6 สปีดเช่นกันนะครับ นะด้านหลังนี่พื้นที่แคปนะครับแคปเปิดได้นะ ครับ ก็ลองตัดสินใจดูนะครับจะเอาไปวิ่งงานหรือว่าจะทำเป็นรถส่วนตัวก็ได้นะครับสำหรับ คันนี้นะ โอเคคันนี้ก็ขายกันอยู่ที่ราคานะครับ 519,000 บาทนะครับ 519,000 บาทได้รถ กระบะแคปใส่ตู้ทึบนะครับนะรถปี 2020 นะครับ และคันสุดท้ายของเราวันนี้นะครับเป็นรถ ตู้เย็นนะครับนะรถตู้เย็นที่ไม่ได้อยู่ในครัวนะครับคันนี้เป็น รถตู้เย็นนะฮะก็เอาไว้วิ่งขนส่งนะครับของแช่แข็งนะฮะอาหารทะเลของสด ต่างๆนะครับที่ต้องควบคุมอุณหภูมิความเย็นนะครับ คันนี้เป็น Isuzu D-Max นะครับรุ่น 1.9 B-Boy นะครับ 1.9 B-Boy นะ คันนี้เป็นรถปี 2018 นะครับเดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันก่อนนะฮะล้อหน้าก็ ล้อกระทะเดิมนะครับจากโรงงานนะครับ นะด้านหลังก็เช่นกันนะฮะล้อกระทะเดิมจากโรงงาน นะครับในส่วนของด้านท้ายเนี่ยยกกระบะนะครับแล้วก็ใส่เป็น ตู้เย็นนะครับตู้เย็นก็ ตัวในส่วนของแอร์นะครับก็จะเป็นยี่ห้อเดนโซนะครับนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ หรือว่าไดโซ เดี๋ยวดูด้านในอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ นะมีในส่วนของตัวปรับ แอร์อยู่นะครับ นี่มาดูด้านล่างกันหน่อยนะ นะครับช่วงล่างนะครับ ก็แข็งแรงดีเลยนะครับสำหรับ ตัวตู้เย็นนะครับ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับนะสำหรับรถคันนี้นะครับ นะฮะเดี๋ยวเราเปิดดูด้านในกันหน่อยนะครับ นี่นะครับ ตัวรถนะครับก็แบบนี้เลยนะครับสำหรับ Isuzu D-Max นะฮะ นะครับก็เป็นรถวิ่งงานเนาะเชิงพาณิชย์นะครับก็เลย ไม่ค่อยมีออปชั่นอะไรเท่าไหร่นะครับสำหรับ รถคันนี้นะครับ คันนี้ก็วิ่งอยู่ 100,000 กิโลเมตรนะครับ 108,000 นะครับ นะนี่นะฮะชุดวิทยุเครื่องเล่นนะครับนี่ยี่ห้อแอร์นะที่ผม แจ้งไปเมื่อกี้นะยี่ห้อเดนโซนะครับนี่ก็มีปรับอุณหภูมิได้นะครับ ปัจจุบันก็โชว์อยู่นะ24 องศานะครับนี่เห็นไหมฮะปรับได้ถึง-20นะครับที่เขาโชว์นะอาจจะลบได้มากกว่านี้นะครับเห็นจุดๆไข่ปลานะครับแต่ผมไม่เคย test นะครับ นะอันนี้ก็เป็นระบบเครื่องปรับอากาศภายในห้องโดยสารนะครับเกียร์6 speed เช่นกันนะครับ กับราคาคันนี้อยู่ที่ 469,000 บาทนะครับรถปี 2018 นะครับ นะกับเครื่อง 1,900 ซีซีนะครับได้รถ ตู้เย็นไปใช้งานนะครับ นะก็เป็นรถที่น่าสนใจนะครับสำหรับ รถวิ่งงานนะครับ นะ ใครที่ขายพวกอาหารทะเลนะครับหรือว่าชุดหมูกระทะนะครับทุกวันนี้คนก็ทำกันเยอะนะได้กำไรดีนะครับนะ เห็นหลายๆท่านทำนะครับ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้พามาดูรถนะครับ กระบะทำกินนะครับ5คันนะฮะตู้เย็นนะครับ ตู้ทึบนะครับ รถคอกรถรั้วนะฮะหรือว่าอยากให้ใส่อะไรเนี่ยบอกได้นะครับนะนี่ เดี๋ยวเสกให้นะฮะบอกเลยนะครับอยากได้ตู้อยากได้คอกนะครับบอก เดี๋ยวจัดให้ใหม่ๆแจ่มๆไปเลยนะครับ นะอ่ะโอเคนะฮะสำหรับวันนี้ก็ พอหอมปากหอมคอนะครับพามาดูรถนะฮะก็ไว้เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับผมกับน้องฟ้านะครับ เวลาเดิมนะประมาณ 11 โมงนะครับว่า
ใช่
จะมาไลฟ์ สดรถอะไรนั้นก็เดี๋ยวรอดูรอติดตามชมกันนะครับแล้วก็เร็วๆนี้จะมี
รถเข้าใหม่
รถเข้ามาใหม่อีกนะครับประมาณ 3-4 คันนะครับก็ รอติดตามชมกันนะครับ บอกเลยว่าสวยใหม่ทุกคันนะครับ
ใช่
เพราะเราไม่ซื้อรถเก่า นะฮะรถ ไม่ดีไม่สวยสภาพไม่ดีเราก็ไม่ซื้อนะครับนะ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ผมกับฟ้าก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดี